สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงอยู่บ้านพ่อสาลีครับ เอฟ ซี มาติดตามเป็นคลิปสองโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะนี่ครับเลขออกวันที่สองเด้อครับมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ฝันเห็นเซียวครับบ่ได้เจอกันดนแหละครับนานแล้วครับบอกเลขสองตัวจะจะครับ เอฟ ซี สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะนี่นั่งอยู่นี่แหละครับแค่หน้าบ้านห่มหมกม่วงนี่แหละครับ เอฟ ซี เนาะนี่เป็นหมากแล้วบ่ครับคุณพ่อ กำลังเป็นดอกเนาะนี่กำลัง
กำลังออกซ่อมดอก
กำลังติดติดหน่วยใหญ่ก็มีอยู่สนทั้งผล ครับ เอฟ ซี มาถามเลขเลยครับสองตัวเด็ดๆครับเซียวครับ ยังมีชีวิตและอยู่ครับบ่ได้เสียเนาะครับเนาะ มาบอกสองตัวครับ สวัสดีครับพ่อสาลีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนาะครับเนาะมาหาคุณพ่อสาลีอีกแล้วครับ เอฟ ซี ต้องมาตามได้ครับเพราะว่านานๆที่จังได้ความฝันของคุณพ่อสาลีครับ ฝันดีหลายว่าซั่นครับ เอฟ ซี หลังจากปล่อยคลิปแรกไปแล้วฝันดีแห้งครับ เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ คุณพ่อสาลี
โย่นอนเมื่อคืน ก็บ่เคยฝันเห็นหมอจักเทื่อแต่ข้าหมอนี้ไปอยู่โคราช
ครับ
เสี่ยวเสียเป็นเสี่ยวผู้หญิงแต่ว่าเสี่ยวน่ะจ้อยๆ แต่บาดบัดพันเห็นก็อ้วนขาว
อืม
บาดนี้ก็เลยถามอายุเพิ่น มึงอายุจักปีเสี่ยวว่าซั่น อายุก็เจ็ดสิบห้าปีเท่ามึงนั่นตัวเพิ่นว่าซั่น
เสี่ยวน่ะ
ซั่นจะได้เป็นเสี่ยวกันบ่เพิ่นว่า
โอ้ เสี่ยวอายุเจ็ดสิบห้าปี
เออหมอก็เจ็ดสิบห้าแต่เป็นเสี่ยวผู้หญิง
ครับ
เป็นเสี่ยวกันกับผู้ชายแล้วหมอเสี่ยวผู้ชายผัดมาตายเหลือแต่หมอ
โอ้ ครับครับ
หมอลบไปอยู่บ้านเก่าโคราชพู้นได้สองปีสามปีแล้ว
ครับ
อ่าก็เลย มึงก็เจ็ดสิบห้ากูก็เจ็ดสิบห้า พ่อใหญ่ก็เลยว่า มาเกี่ยวกับ คลิปคลิปแรกนำแน่อยู่เด้อเลขนี่ว่า คือเลขเที่ยวคลิปแรกมันก็เจ็ดแปดสองเนาะ
เจ็ดแปดสองครับ
เจ็ดแปดสอง
ครับ
เที่ยวนี้ก็ว่ามัน เจ็ดห้า เจ็ดห้าจะได้ห้าเจ็ดถึงจะได้นี่แล้วเนาะอายุมันก็ซ้ำนี่
เพิ่น อายุเจ็ดสิบห้า
เออ
ครับ
เจ็ดสิบห้าปีทอกันกับผู้ผันกับ เสี่ยวนั่นล่ะอายุตรงกันเลย
ครับเสี่ยวนั่นเพิ่นบอกเลขกะตัวใดล่ะครับ
เพิ่นก็ว่าอายุเพิ่นเจ็ดสิบห้าปีเพิ่นว่าก็เพิ่นบอกว่าถึงว่าบอกเลขก็บ่แม่นว่าบอกเลขในความฝันก็ว่าบอกเลขนั่นล่ะ
ครับ
ในความฝันก็ว่าบอกเลขตัวว่ามันบอกอายุกัน
ก็เพิ่นบอกเลข
ครับ
ถามว่าอายุมึงจักปีเสี่ยวอายุกูเจ็ดสิบห้าเท่ามึงละ
อืม
หมอก็ว่าจั่งซั้น
อายุเจ็ดสิบห้าปีเด้อครับ เอฟ ซีเนาะ
บ้านนี้ก็แล้วเว้ากันนึงหันเองก็ บอกกันกับคนบ้านหลังนั้นเพิ่นว่าโอ้กูสร้างฝันเห็นนั่น
ยกตัวนี้
บอกหยังอันเก่า
หมอเสี่ยว อีจอยมันไปอยู่โคราชว่ะ
ครับ ครับ
ฝันเห็นมันก็เว้าให้ฟังสิละว่า ถามอายุถามหยังกันหมอก็บอกว่าอายุเจ็ดสิบห้าปี
อืม เจ็ดสิบห้าปี
เออ
ครับผม
ป่านนี้ผู้ฝันนี่ก็เจ็ดสิบห้าปีคือกัน
ครับ โอ้ เจ็ดสิบห้า ปีตรงกันเลย
ตรงกันเลย
อุ้ยเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่แล้วครับเอฟ
อายุเสี่ยวก็อายุผู้ฝันนั่น
ซี ครับ อืมๆๆๆ
ก็เกือบบ่ได้ฝันหยังก็เลยอีอิ่มลุกขึ้นมากินนมก็เลยว้า
ครับ
หูเมื่อขึ้นก็เลยบ่ได้ยาวไปยาวมานอนต่ออีกให้ฝันก็บ่ฝันบาด
ครับ เป็นเลข
ก็ฝันเท่านั้น
ครับ เป็นเลข สาม ตัวบน สอง ตัวล่างเนาะครับ คุณพ่อสาลีเนาะ
เออก็คิดว่า
ครับโอ้ เป็นเลขสวยงามบ่หลายหางเลยครับ
คันเป็น ตัวเก่านี่ก็สิอยู่ที่ เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง แล้วก็ เจ็ดห้า
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับ
คันคันมันสิห้าเจ็ดก็เจ็ดห้า
อายุหลายแล้วล่ะ
อายุเจ็ดสิบห้าปี
อืมครับผม เจ็ดสิบห้า ปี
อ่า
ครับ ยังมีชีวิตอยู่เนาะครับเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่
ครับผม
เออยังอยู่ทั้งผู้ฝันยังอยู่ทั้งเสี่ยวนั่นล่ะ
อืม
หลังจากตายบ่ตายบ่ฮู้แล้วนะไปอยู่โคราชได้
แน่ บ่
สามปีแล้ว
อ้าว ก็บ่เป็นหยังดอก ก็สิแข็งแรงคือเก่าล่ะครับ
เออคนก็แข็งแรงแน่อยู่ดอก
ครับ เฒ่าแล้ว เจ็ดสิบห้า ปี ครับผม
ว่ากูก็เจ็ดสิบห้าปีเท่ามึงตีเพิ่นว่าซั่นนี่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อืมๆครับๆ ครับ
อ่าเพิ่นอยากแล้วว่าหูเมื่อก็จังได๋สร้างฝันเห็นอีจอยเนาะว่า
ครับ
มาเกี่ยวเลขบ่บ่เคยฝันอยู่นำกันก็บ่เคยฝันอยู่ในบ้านนี่แต่กี้อยู่นำกันบ่ฝันนะเห็นมัน
ครับ เพิ่นมา
ฝันเพิ่นบอกอายุเพิ่นสับ
ครับ
ก็ได้ถามอายุกันมึงจักปีเสี่ยวว่าซั่น
มี
กูก็เจ็ดสิบห้าปีเท่ามึงละเพิ่นว่า
ยาคูมาบอกบ่ครับ ฝันเห็นเกี่ยวกับยาคูจักเทื่อบ่ พระอาจารย์
ยาคูเพิ่นก็มาอยู่เพิ่นหั้งบ่ทันพอสิได้ให้เลขนั่น
โอ้บ่ให้เลย
เออ
ครับโอ้
มื้อนั้นก็ฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่แต่ว่าหั้งคือสิบ่พอได้เว้ากันเพราะจักจั่งใด
อืม ครับ ๆ ๆ
มันบ่ทันลวงบ่จังว่าว่า
ครับ ๆ ๆ
ยาคูผู้เก่านี่ล่ะ
ครับ เพิ่นเคยบอกเลขแม่นเนาะครับ
เออมันเคยบอกเลขแม่นอยู่แต่ว่าเพิ่น
ให้คุณพ่อสาลีติดตามให้แหน่เด้อครับ
เพิ่นหั้งบ่
ไปฝาก เอฟ ซี
ทันได้เว้าหยังกันมันก็ ถ้ามันนอนกับเด็กน้อยลางเทื่อมันก็หูเมื่อลางเทื่อมันก็ไห้เด้
ครับ อืม ๆ ๆ ครับ
ก็เลยพอแต่สะดุ้งไปซื่อๆแต่ฝันได้เต็มๆนี่ว่าฝันมื้อคืนนี่ล่ะ
ครับ ครับ
มื้อคืนนี่ซ้ำใด
เจ็ดห้า นี่
เจ็ดห้านี่ล่ะ
ครับ อ้าวแนวทางซื้อสลากครับ
ฝันว่า
จั่งใดอีกครับ
เท่านี้ล่ะ
เท่านี้
เออ
ครับ เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับ
อัน
คุณพ่อสาลีเนาะ
มันออกวันที่สองบ่นี่
มันออกวันที่ สอง ครับ วันที่ สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่หลังปีใหม่แล้วครับ
เออ
ทำการทำงานปกติครับ กองสลากครับ ขอให้มีโชคใหญ่เดี๋ยวสิให้ตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ขอบคุณครับ คุณพ่อสาลีครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อสาลีขอบคุณค่ะ
ับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะเด้อครับ ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของพ่อสาลีเนาะครับเนาะพ่อสาลีครับชุดเก่าครับเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสองครับแล้วก็มาชุดใหม่ครับ เอฟ ซี ฝันเห็นเซียวครับอายุเจ็ดสิบห้าปีครับบอกเลขกับเจ็ดห้าเนาะครับ เอฟ ซี อันนี้สามตัวเป็นคลิปแรกครับเจ็ดแปดสองครับแล้วก็ แฟนของคุณพ่อสาลีนี่อายุเจ็ดสิบปีครับ เอฟ ซี เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะคลิปสองก็คือฝันเห็นเซียวครับอายุเจ็ดสิบห้าปีมาบอกเลขครับเจ็ดห้าครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อสาลีของเฮาครับงวดวันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับ เมื่อนี้ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ